สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยนกาจากประโคนครับ ชื่อเล่นชื่อว่าจัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองแวง ก่อนที่ผมจะรู้จักกิจวัตรความดี ผมมีนิสัยชอบพูดคำหยาบใส่เพื่อนๆ โมโหง่าย ไม่ค่อยยิ้ม หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตร หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 เชิงคุณภาพทำให้ผมพูดสุภาพมากขึ้น ไม่พูดคำหยาบกับเพื่อน โมโหน้อยลง หน้าตาเป็นมิตร ยิ้มกับเพื่อนมากขึ้น และมีจิตอาสาช่วยงานโรงเรียนเวลามีกิจกรรม เช่น เตรียมสถานที่ ช่วยคุณครู ช่วยเพื่อนๆยกของ ทำความสะอาดห้องเรียนและเก็บขยะ ที่นอน เวลาตื่นนอนก็รู้จักจัดเก็บที่นอนเป็นระเบียบเรียบร้อย 7 กิจวัตรความดีทำให้ผมประทับใจ เพราะทำให้ผมมีพฤติกรรมดีขึ้น เป็นคนดีมากขึ้น ผมขอขอบคุณคุณครูและโรงเรียนที่ทำให้ผมได้รู้จักโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 ขอขอบคุณมากครับ